สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนเนาะ ผู้ติดตาม FC ผู้ติดตามฮานอยปู่ขุน มื้อนี้ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็ไปได้มื้อละสอง มื้อนี้ไปได้สามนอยพี่น้องเอ้ย เข้าสามนอยมื้อนี้ เฉพาะกิจก็ได้วิ่ง 0 พี่น้อง ติด 0 เฉพาะกิจก็ติด 0 ได้ 04 นะพี่น้องเนาะ วิ่ง 0 ได้ 04 พิเศษ พิเศษก็วิ่ง 7 วิ่ง 0 ได้วิ่งรูด ได้วิ่งรูด 7 รูด 0 ได้วิ่งเข้า 7 ได้ 17 แตก 17 จอตัวจอเนาะพี่น้องเนาะ ตัวจอวิ่งรูดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปกติหลุดมื้อนี้ หลับบ่มี หลับอย่างเดียว บ่เข้าเลย ปกติ หลับบ่เข้า แล้วก็มา VIP วิ่ง 4 5 เข้า 5 นะพี่น้องเนาะ ได้ 52 พี่น้องเอ้ย ได้ 52 รูดได้ 5 ติด 52 ติดรูด 52 มีแตกจอ 17 เนาะ เข้าสามนอยพี่น้อง เป็นทาแล้วเนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่ถึงกับหลุดปานใดดอก มีแต่ได้สองได้หยังอยู่ ลางเทื่อมันก็มาอยู่น้อยเดียวสองเด้งไปจังซี่นะ มื้อนี้เริ่มในทางที่ดีแล้ว วันที่ 30 มื้ออื่นนี่ก็สิดีกว่านี้ดอก เขาสี่นอยมีเด้งพร้อมผู้นี้บุ ตรงๆ ผู้นี้เลยบุบาดนี้ เจาะแตกหมดเลยบุ เจาะหลุดเจาะหลุดเจาะโตแตก ทุกโตทุกนอยเลยบุเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้กดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด มื้อนี้ก็ลาวก็แตกพี่น้องเอ้ย ลาวก็แตก นอยก็แตก ลาวอันนั้นกับลาวอีหยังล่ะ ลาวสตาร์ก็ได้มื้อนี้ ลาวรายวันก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้บ่ทันนั่นดอก เบิ่งฮานอยไปก่อน บ่ทันส่ง ส่งฮานอยก่อนหมู่ ฮานอยส่งฮานอยแล้วจังสิมาส่งลาวสามัคคี ลาวสตาร์ ลาว VIP จังสิส่งลาวรายวัน ก่อนอื่นก็เอาน้อย ฮานอยนี่ไปก่อนนะ วันที่ 30 มื้อนี้ได้สามน้อยพี่น้องเอ้ย เข้าสามน้อย เข้าเฉพาะกิจ VIP เข้าเฉพาะกิจพิเศษ VIP ปกติหลับ เอา ไผเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็นของดีๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 30 พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว 30 มาเชียร์มาแชร์กัน มาติดตามกันต่อไปเบิ่ง ฮานอย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจัดเลยนะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจ 59 59 ติดตามตลอดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหนีไปเด้อ คันหนีไปสิพลาดมื้อดีๆ ได้มื้อละน้อยสองน้อยก็ไป ถ้าเกินเก็บไปมื้อติดมื้อสามน้อยสี่น้อยเข้ามา เฮ็ดจั่งใดสามเด้งสี่เด้งเข้ามา 59 09 70 70 60 60 67 67 ปากกามีสีปานใด มีอยู่ดอกเว้ยเนาะ 67 แล้วก็ 67 81 81 81 65 65 1 2 3 4 5 วิ่ง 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 59 วิ่ง 59 เอามื้อนี้จบกัน มื้ออื่นจั่งสิเปลี่ยนใส่ใหม่ จั่งสิเปลี่ยนปากกา กลมเด่น 59 รอง 67 ตัวรองก็เข้ารูดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าอยากจอดนั่นก็ ตัวรองก็เข้ารูดนำได้ สามารถรูดคือกันได้ อ้าว พิเศษ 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 มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าดอก ผู้ใดเข้ามา พิเศษ จับคู่ 74 45 45 64 64 64 84 84 84 96 96 67 67 49 49 วิ่ง วิ่ง 74 74 74 วิ่ง 74 วิ่ง กลมเด่น 74 รอง 96 ตัวรองก็รูดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ออกตัวกลมก็อาจออกตัวรองได้ อันวิ่งรูดนั่น อย่าเผลอเด้อ รูดสองอย่างไปเลย บางเทื่อมันออกตัวรอง ปกติ ปกติ 13 34 34 24 45 45 45 51 51 70 03 วิ่ง วิ่ง 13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  13 วิ่ง กลมเด่น 13 รอง 51 VIP VIP จับคู่ 7 8 01 01 02 08 08 02 08 02 08 17 17 17 81 81 92 92 วิ่ง วิ่ง 7 8 วิ่ง 7 8 วิ่ง 7 8 กลมเด่น 7 8 วิ่ง 7 8 กลมเด่น 7 8 รองกัน ตัวรองตัวกัน 17 รูดได้คือกันพี่น้องเอ้ย 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ติดตามอยู่ตลอด ขอบบุญขอบคุณที่บ่ทิ้งบ่ปากันเนาะ ติดตามกันอยู่ตลอด มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ บอกหมู่ต่อไป ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็เชียร์แชร์กันต่อไป บ่ค่อยหลุดดอกพี่น้อง บ่หลุดหมด จังใดก็ได้สองได้สามน้อยอยู่ ได้สี่อยู่นี่ แตกบนแตกล่างอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด แต่ละมื้อ ปู่ขุนปล่อยฮานอยรายวัน มีลาวรายวัน มีฮานอยรายวัน พี่น้องมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน ติดตามไว้เด้อ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้กะวันที่ 30 ของวันที่ 29 ผ่านไปแล้ว เข้าสามน้อยเนาะพี่น้อง มีแตก อันนี้วันที่ 30 ของมื้ออื่น ฮานอยก็มี 95 59 09 59 09 70 60 67 81 65 วิ่ง 59 กลมเด่น กลมเน้น 59 รอง 67 รองก็เป็นตัวรูดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นมีแต่ตัวกลม พิเศษ 74 45 64 84 96 67 49 วิ่ง 74 กลมเด่น 74 รอง 96 ปกติ 13 34 24 45 51 70 03 วิ่ง 13 กลมเด่น 13 รอง 51 VIP 78 01 02 08 17 81 92 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 17 มื้อวันที่ 29 ก็แตกสามเนาะ เข้าสามน้อยเนาะพี่น้อง มีแตก มีแตกหนึ่ง อันนี้ของวันที่ 30 ของมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเชียร์มาแชร์แล้วก็ให้สุขๆ หมานๆ กันเด้อ ร่ำรวยกันทุกคน กระเป๋าตุงกันทุกผู้ทุกคน เข้ามาเชียร์มาแชร์ เข้ามาติดตามของปู่ขุนบ่ผิดหวังหรอกนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นกันร่ำๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเทมากันมื้ออื่นวันที่ 30 ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน เงินทองเต็มกระเป๋าล้นถุงล้นไตพุ้นละพี่น้อง สวัสดี